สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องป้าบุษอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปย้อนคดีสามสาว รัสเซียจับมือฆ่าพ่อมาเฟีย เพราะทนไม่ไหว ถูกทารุณทางเพศ แต่กลับถูกกล่าวหาว่าสร้างเรื่อง และล่าสุดนะคะสามสาวได้โดนข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2561 เกิดคดีช็อกในประเทศรัสเซีย สามสาวพี่น้องวัยรุ่นได้แก่คริสติน่าอายุ 19 ปี อายุณขณะนั้น แองเจลิน่าอายุ 18 ปี และน้องคนสุดท้องมาเรีย อายุ 17 ปี ร่วมมือกันฆาตกรรมพ่อแท้ๆนะคะ วัย 57 ปี จนถึงแก่ชีวิต ก็คือนายมิคาอิล คาชาตูเรียน สภาพศพของนายมิคาอิล เต็มไปด้วยบาดแผล มีรอยถูกอาวุธแทง 36 แผล และรอยค้อนทุบอีก 10 จุด ภายหลังถูกจับกุมทั้ง3พี่น้องให้การว่าพวกเธอทำไปเพราะป้องกันตัว เพราะว่าพ่อของพวกเธอนั้นเอามีดมาขู่พวกเธอนะคะ พวกเธอจึงช่วยกันแย่งมีดออกมาก่อนที่จะแทงเข้าร่างของพ่อพวกเธอ สามสาวพี่น้องเผยว่าพวกเธอตกเป็นเหยื่อถูกพ่อทารุณกรรมทางเพศมานานหลายปี เขาทำตัวเป็นพ่อมาเฟีย เป็นจอมเผด็จการ ชอบทำร้ายร่างกายและขู่ฆ่า เพื่อนบ้านยังเล่าอีกว่านายมิคาอิลเคยบังคับให้ลูกสาวทั้ง3แก้ผ้าร้องเพลงและเต้นโชว์ อีกทั้งยังบังคับให้พวกเธอเสพยา เขาทำร้ายร่างกายพวกเธอด้วยเข็มขัดและแท่งเหล็ก รายงานท้องถิ่นระบุว่าหนึ่งในสามสาวเคยกินยาฆ่าตัวตาย แต่แพทย์ช่วยชีวิตไว้ได้ทัน นายมิคาอิลพยายามให้ทางแพทย์ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่การพยายามฆ่าตัวตาย นายมิคาอิลเคยบังคับให้ลูกสาวทั้งสามมีเซ็กกับเพื่อนของเขา โดยบันทึกคลิปเอาไว้เพื่อแบล็กเมลลูกสาวตัวเอง ขู่ว่าหากคิดจะหนี เขาจะตามล่าตัวจนเจอ หรือไม่เช่นนั้น พวกเธอก็จะต้องตาย เรื่องราวกลับซับซ้อน ญาติใกล้ชิดออกมาเปิดเผยว่าเรื่องราวแตกต่างกันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ราวกับหนังคนละม้วน ซึ่งเธอเปิดเผยว่า แม้นายมิคาอิลจะเป็นพ่อที่เข้มงวด แต่เขาเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา ไม่เคยใช้ความรุนแรงกับลูกเลย ทั้งสามสาวแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อเป็นข้อแก้ต่างให้กับตัวเอง และก็ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ ออกมาเล่าว่านายมิคาอิลรักลูกสาวทั้งสามเป็นอย่างมาก เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ให้เงินใช้ ให้ใช้ของราคาแพง แต่ว่าเขาเป็นคนที่เข้มงวด เช่น ห้ามไม่ให้ลูกสาวออกจากบ้านหลัง2 ทุ่ม ห้ามไม่ให้ไปเจอผู้ชาย ซึ่งทำให้พวกเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในตอนแรก ศาลกรุงมอสโกปฏิเสธการปล่อยตัวของผู้ต้องหาทั้ง3 ชี้ว่าเป็นลักษณะของการร่วมกันลงมือฆาตกรรม หลังจากนั้นในเดือนธันวาคม ศาลมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว กระบวนการดำเนินการสืบสวนคดีถูกยืดเวลาออกไปเป็นระยะเวลานาน จนกระทั่งเมื่อกลางปีที่ผ่านมา 3 สาวพี่น้องถูกฟ้องข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า ซึ่งคดีนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะเป็นอย่างหนักในหมู่นักเคลื่อนไหวในรัสเซีย ได้ออกมาต่อสู้และเรียกร้องให้กฎหมายคุ้มครองเหยื่อของการการุณกรรมในบ้าน และในเดือนมกราคมที่ผ่านมา สำนักงานอัยการยอมรับคำให้การของทั้ง3สาวระบุว่าพวกเธอได้รับความทรมานจากการใช้ความรุนแรง ถูกคุกคามทางร่างกาย ทางเพศและจิตใจ ส่งผลให้พัฒนากลายเป็นการตอบโต้ด้วยความรุนแรง เพื่อเป็นการป้องกันตัว ซึ่งอัยการส่งสำนวนยื่นฟ้องใหม่ โดยเปลี่ยนจากข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า ซึ่งมีโทษจำคุก 20 ปี เป็นการป้องกันตัวเอง แต่หลังจากนั้นไม่นาน ล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคม อัยการคนเดิมกลับพลิกลิ้นไปฟ้องในข้อหาเดิมคือ ฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า และไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเปลี่ยนใจในครั้งนี้เพราะอะไร ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสาร สาระและข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ